คุณ ชิกิตสวัสดีนะคะ คุณแอร์อนันต์สวัสดีค่ะ คุณวิรุธกำลังใจ YouTube ทุกท่านขอบคุณค่ะ คุณนิสานี่นะคะ คินดาวงศ์สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะเจเยินสวัสดีค่ะ คุณสมบูรณ์เป็นกำลังใจให้สู้ๆขอบคุณค่ะ คุณวิรุธสบายสบาย คุณปลาหมึกแดดเดียวสวัสดีค่ะ คุณวิรุธสุขใจครับ ขอบคุณค่ะ คุณสิริวัลสวัสดีค่ะ คุณณัฐพรสวัสดีค่ะ คุณสมหมายสาธุค่ะ คุณสิริวัลหัวใจพลังบวก
น็อกดาวน์มาถึงแล้วนะ
นี่นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ คุณเอเอสวัสดีค่ะ คุณวิรุธขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ก็ อ่ะ มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านลุงจิมมี่นะคะ หลังแรกเลยนะคะ ที่มาถึงแล้วก็ตั้งเด่นอยู่ตรงนี้นะคะเนาะ ก็ อ่ะอันนี้เป็นบ้านของพี่น้องยูทูบเบอร์ที่กกอกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านหลังแรก เป็นบ้านน็อกดาวน์หลังแรกที่มันลงเลยคือบ้านลุงพลป้าแตนนะคะนี่บ้านหลังนี้นะคะ ก็ถือว่า อ่ะมีสองหลังแล้วทีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำให้พวกเราได้เห็นนะคะ ก็สวยงามนะคะ เนาะพอตั้งปั๊บอ่าทีนี้ก็มีบ้านแล้วนะคะ พี่จำเรียงวันพระทำบุญใส่บาตรสาธุค่ะสาธุนะคะ เฟื่องก็ไม่รู้ว่า คือแบบไม่ คือเราไม่ค่อยเข้าใจทางทางทางนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะเนาะใจเราแค่คิดเราก็ได้บุญแล้วนะคะ หลังใหม่ทาสีสวยใช่ค่ะ ถ้าลุงจิมทาสีก็จะสวยขึ้นนะคะ แต่เคยดูก่อนเนาะลุงจิมก็ทาอยู่แล้วนะคะเพราะมันเป็นบ้านพักของลุงจิมนะคะ อ่ะ นี่เรามาดูนะคะว่า พ่อเปาแม่ออฟนะคะ ได้อะไรมา หน่อไม้แน่เลยนะคะ เพราะว่าเราเข้าไปดูคลิปของพ่อเปาแม่ออฟนั่นหน่อไม้มาแล้วมาแล้ว หน่อไม้มาเยอะเลยนะคะ มาเต็มรถเลย
ก็แบ่งไว้ให้ไอ้นั่นด้วย
โอ้โห นี่นะคะ
ยังเยอะก็เอาไปให้พี่พี่น้องบ้านนี้ด้วย
นี่นะคะ
เมื่อกี้นี่แม่ก็แวะอยู่ได้เสียบอยแต่บ่เห็นเพิ่น
นี่หน่อไม้เยอะมาก
เมื่อกี้นี่ก็แวะบ้านเสียบอยแต่ว่าเอาไว้ในครัวกลางของเราก็เอาไว้
นี่นะคะ อันอันนี้ต้มหมดแล้วใช่ไหมคะแม่ออฟ
ไม่ค่ะอันนั้นดิบให้เขาแกงเพราะว่าต้มไม่ไหวหรอก
อ๋ออันนี้ดิบ โอ้ ถ้าต้มนี่ก็คือกระทะใหญ่เลยเนาะแม่เนาะ
สะพานหลังได้อยู่
นี่นะคะ
แต่ว่าอันอันอันสุกนี่เราเอาลงไว้ถุงนึงเนาะ
อืม อื
ถ้าลุงมาก็
ม
เรื่อง morning
ก็เอาไปวัด
Morning
พี่เฟืองก็จะไปวัดแล้วฮะ
ถุงนึง
ใช
โอ้ย่ในนี่หน่อไม้ต้มแล้ว
แล้วต้มก็เอาไว้
ยัง
เบิ่งไหม
ไอ้
ก็น่าจะตัวนี้นะ
อันนี้ต้มแล้ว
อืม
เอาอันใดก็เอาเลย
นี่นะคะก็
อืม เยอะเลยทีเดียว
โอ้
โอ้
ยอมรับคนไปหาหน่อไม้นี่หาเก่งจริงๆ
ยอมรับคนต้มด้วยเด้อ
ใช่ <laughs> คนต้มก็แบบ
อันนี้ต้มถึงกี่ตีเท่าไหร่พ่อนี่
คนต้มก็เหนื่อยนะ
ต้มตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มกว่า
โอ
อื้ม ใช่เนาะ
เราจะลงไว้ครัวกลางถุงหนึ่ง
ค่ะ
เอาไปวัดถุงหนึ่ง
อืม
ค่ะ โอ้ย สาธุ สาธุ
อย่างนี้เราต้องทำน้ำพริกมากินแล้ว
เอาเอาลงเลย
เอามากินเลย
น้ำพริกก็เราก็ทำเลยค่ะแอน
เออ
แอดแอนก็แบ่งกินได้ใช่มันกิน
ก็นี่นาทีก็ได้มันก็ทำเป็นเด็ก
โอ
แอนแอน้ก็เอากับ
ไม่หมดหรอก
นี่นะครับเดี๋ยวฝากเดี๋ยวจะให้แม่ครัวแบ่งไว้ไป
โอ้ <laughs> โอ้นี่นะคะ
ให้ลุงพลด้วยเวลามาแล้วก็
นี่นะคะพ่อเปาแม่ออฟนะคะ ก็เอา
ตั้งแต่หกโมง
หน่อไม้มานะคะ
ทุ่มเลยทีเดียว
นี่
ยูทูบเราแล้วก็ตื่นตีสี่ก็มาเลย
อือหือ
ตื่นตีสี่พ่อตื่นพร้อมกันเลย
ตื่นตีสี่
ก็ไปทำบุญให้ยายให้อะไร
โอ้ทำบุญเสร็จแล้วเนาะ
โอ้คืนที่สองนั่นแหละค่ะแต่ว่าเดี๋ยวก็
ตีสามกว่าก็ตื่น
ไปหาข้าวให้คุณแม่ก่อนแล้วถึงได้มาที่
ล้อหมุนมาตีสี่กว่า
ค่ะอืม
นี่ เพราะว่าเรานิยมกัน โอ้ไม่ได้ทำหรอกค่ะ
มาถึงนี้ก็สว่างพอดีนะพ่อเนาะ อืม
การบ้านก็นี่แล้วนี่ทำพวกหน่อมง
เอาพ่อนิ่ม
อันนี้อันนี้
หน่อไม้
ไปช่วย
อันนี้ก็
ไม่มีการบ้านมีแต่การโรงเรียน
เหมาเขามาลุงพล ไม่อยู่กกอก
ทำที่โรงเรียนเสร็จแล้ว
ไม่มีคนไปเที่ยวช่วยซื้อชาวบ้านมา
โอ้
โอ้สาธุสาธุ
หน่อไม้เอฟ ซี
อ๋อแม่ออฟกับพ่อเปาไปเหมาเข้ามาเหรอคะ
หน่อไม้
ค่ะ
โอ้ยสาธุค่ะ สาธุ
แม่ต้มใส่เกลืออย่างเดียวเนาะ
เนาะ อย่างน้อยไม่ไม่มีลุงพลก็ยังมีแม่ออฟกับพ่อเปานะคะ
แม่บอก
ที่เป็นหลักอยู่ที่โน่นนะคะก็
ใส่เกลือ ก็ใส่เกลือ
ใส่เกลือนะ
ให้กำลังใจพี่น้องยูทูบเบอร์หรือชาวบ้านที่อยู่ทางโน้นนะคะเนาะ
จ้ะ เดี๋ยวอันนี้แม่จะเอาไปไหนหน่อไม้เต็มคันเลยทีเดียว
ก็ถือว่าได้บุญนะ
อันนี้ก็เอาไปฝากพี่น้องบ้านจำปาดง
เหมาแล้วก็เอามาฝากพี่น้อง
ว้
เอาไปไว้ที่วัด
ด้วยนะคะแล้วก็เอาไปวัด
าว สุดยอดเลย
ค่ะ อันนี้จะเอาไปวัดถุงหนึ่ง
เร็ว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 
อันนั้นก็แม่ออฟบอกว่าจะแจกชาวบ้านแถวนี้ใช่ไหมคะ
เร็ว โอ้
ไปวัดแล้วก็แล้วแต่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่น
อ
ถึงกับืไอเลยทีเดียว
มค่ะเนาะ
ให้โพธิเอาไปให้แดจังกึมแกงไหม
โอ้ถือว่าสุดยอดเลยนะคะเนาะ
อ๋อ
ขายถุงเท่าไหร่ครับ
อืม
ไม่ได้ขาย
นี่นะคะ
มู
ถ้าท่านนายโพธิอยากจะให้แดจังกึมก็เอาได้เลยนะ
มวนมวนหน่อไม้
นี่นะคะ
มหาศาลมาก
แต่ว่านู่นแม่เอาไว้ในครัวกลางก็เยอะอยู่แล้ว
โอ้เอาอีกแล้วมวลหน่อไม้มหาศาล
โอ้
มวลหน่อไม้มหาศาลเอาไปแบ่ง
แต่ถ้านายโพธิอยากจะเอาไปให้ยายจังกึมก็เอาไปเลย
ญาติพี่น้องที่จำปาดง
ค่ะอืม
นี่แม่ออฟบอก
เยอะมากเลย
งั้นไม่ขอเกรงใจ
โอ้
นะคะเยอะมาก
นะผมเอาไปถุงเล็กก็พอ
งั้น
อ่ะ
เอ้
โอเค
ยอะไร
<laughs>
นู่น
ซอมเบิงอยู่เด้อขอบคุณนะคะ
อะไรกัน อันนี้หยอกกันเล่นนะคะ
นี่นะคะ
ยังไงเนี่ยแม่ออฟอธิบาย
เอฟซี
คะ
สักหน่อย
อ๋ออธิบายคือเมื่อวานนะคะแม่ก็ทำคลิปช่วงเช้าแล้ว
อืม
ครับผม
อืม
เขาบอกว่า เห็นอยู่ในคลิปคุณแม่บอกว่าฝากบอกแม่ผู้ใหญ่ให้เอาลุงพลคืน